สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ลุงสมบัติซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านกำลังเดินตรวจเล้าไก่ของแกกลางดึก เพราะช่วงหลังๆมานี้มีไก่ในเล้าหายไปทุกคืน แกส่องไฟฉายไปรอบๆก็ไม่พบอะไรผิดปกติ แต่ในจังหวะที่แกกำลังจะหันหลังกลับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเหยียบกิ่งไม้ดังใกล้ๆกับเล้าไก่ ลุงสมบัติรีบส่องไฟฉายไปทางนั้นทันที ในเงามืดนั้นมีร่างของหญิงชราผมขาวกระเซาะกระเซิงคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่กับพื้น มือเหี่ยวยนกำลังจับซากไก่ที่ท้องถูกแหวกจนโบ ก่อนที่นางจะก้มหน้าลงไปกัดกินเครื่องในสดๆของไก่ตัวนั้นอย่างตะกาตะกราม หญิงชราค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาของนางแดงก่ำเป็นสีเลือด ริมฝีปากเปิดไปด้วยคราบเลือดและเศษเนื้อ นางมองที่ลุงสมบัติแล้วค่อยๆฉีกยิ้มกว้าง เสียงกรีดร้องโหยหวนของลุงสมบัติดังขึ้นก่อนจะเงียบหายไป1 เดือนก่อนหน้านี้ ผมขำเพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์สยองขวัญที่สุดในชีวิตมาหมาดๆเรื่องราวการถูกวิญญาณอาฆาตเข้าสิงเพื่อล้างแค้นในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน ถึงแม้มันจะจบไปแล้วและผมก็คิดว่าพายุร้ายได้พัดผ่านไปแล้ว แต่ผมคิดผิดครับ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากคืนที่ลุงสมบัติหายตัวไป ชาวบ้านก็ไปพบศพของแกในสภาพที่น่าสยดสยองร่างกายถูกฉีกถึงเครื่องในหายไปหมด ตำรวจลงความเห็นว่าเป็นฝีมือของสัตว์ป่า แต่ผมกับลุงชมซึ่งเป็นลุงของผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นฝีมือของสัตว์ป่าจริงๆมันเริ่มขึ้นแล้ว เหมือนที่พ่อครูอินเตือนไว้ไม่มีผิด ลุงชมพูดกับผมด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล คำเตือนของพ่อครูอินหมอธรรมเทาศิษย์น้องร่วมสำนักเพียงคนเดียวของพ่อปู่คำสิงที่ยังมีชีวิตอยู่ ข่าวการตายของลุงสมบัติแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว บรรยากาศที่เคยสงบสุขกลับมาตึงเครียดอีก ชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงกันและกัน ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืนอีกเลย ภาพที่น่าอนาถมันติดตาเกินกว่าจะทำใจให้เป็นปกติได้ เราต้องไปหาพ่อครูอิน ผมพูดกับลุงชม แต่ลุงชมส่ายหน้า ยังไปตอนนี้ไม่ได้ ทำไมล่ะลุง จะรอให้มีคนตายอีกหรือไง การเดินทางเข้าป่าไปหาพ่อครูอินมันใช้เวลาแล้วก็อันตรายนะไอ้ขำแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เหตุผลของลุงชมทำให้ผมสงบลง แกพูดถูกเรายังมืดแปดด้าน แล้วเราจะทำยังไงกันต่อครับ ตอนนี้เราทำได้แค่เฝ้าระวัง อย่าทำอะไรวู่วามเด็ดขาด ให้คอยสังเกตพฤติกรรมของคนในหมู่บ้านที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะคนที่ชอบเก็บตัวและมีกลิ่นเหม็นสาบแปลกๆติดตัว ผมกับลุงชมมองหน้ากัน ในหัวของเราปรากฏภาพคนคนเดียวกันขึ้นมา ห่างจากบ้านย่าของผมไปประมาณ200 เมตร ยายเพนหญิงชราที่อาศัยอยู่กระท่อมท้ายหมู่บ้านเพียงคนเดียว บ้านของแกอยู่ไม่ไกลจากบ้านของลุงสมบัติที่เพิ่งตายไป และที่สำคัญคือ กระท่อมของแกตั้งอยู่บนพื้นที่ดินผืนเดียวกันกับที่เคยใช้เป็นสุสานฝังศพสิงหากับแก้วตาเมื่อ 20 ปีก่อน ที่ดินผืนเดียวกับที่พ่อครูอินบอกว่ามีของเก่าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา มันเป็นที่ดินรกร้างผืนใหญ่ท้ายบ้านของย่าที่ไม่มีใครสนใจ ตอนนั้นผมยังไม่ได้กลับไปทำงานในเมืองต่อเพราะสภาพจิตใจหลังถูกผีสิงยังไม่ปกติเต็มร้อย และผมรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด การตายของลุงสมบัติยิ่งตอกย้ำว่าหายนะยังไม่จบ ผมตัดสินใจอยู่บ้านย่าต่อ ทีนี้ยังน้อยก็ยังมีลุงชมอยู่ข้างๆ ตอนนี้บ้านย่าเงียบเหงามาก เหลือเพียงผม ย่าและลุงชมที่แวะเวียนมาดูแลทุกวัน บรรยากาศในหมู่บ้านเองก็ไม่ต่างกัน ทุกบ้านปิดประตูเงียบตั้งแต่หัวค่ำแล้วความเงียบสงัดก็ถูกทำลายลงโดยจอย ลูกพี่ลูกน้องของผมเอง บ้านของเธออยู่ติดกับบ้านย่าแค่มีรั้วกัน ด้วยความที่บ้านใกล้กันจอยจึงเดินมาหาพวกเราแทบทุกวัน เธอเป็นสาวแก่นแก้วไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง และมองว่าการตายของลุงสมบัติเป็นฝีมือสัตว์ป่า
แล้วใจเชื่อว่าเป็นปอบเหรอพี่ขำ
จอยหัวเราะขณะนั่งเล่นที่ชานบ้านย่า
ยายเพนแกน่าสงสารจะตาย จู่ๆก็ไปหาว่าแกเป็นปอบได้ยังไง
พอจอยพูดอย่างนั้นผมกับลุงชมก็ได้แต่มองหน้ากัน แต่แล้วความคิดบ้าๆของเธอก็ทำให้ผมถึงกับใจหายวาบ
เอาอย่างนี้ คืนนี้ฉันจะไปพิสูจน์ให้ดูเอง ฉันจะแอบไปซุ่มดูที่กระท่อมยายเพน ถ้าแกเป็นปอบจริง ก็ต้องออกมาหากินตอนกลางคืนใช่ไหมล่ะ
อย่าหาเรื่องนะจอยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
โธ่พี่ขาม ไม่ต้องห่วงนะแค่ซุ่มดูอยู่ไกลๆ
พอพูดจบจอยก็ลุกกลับบ้านตัวเองไปทันที คืนนั้นผมกับลุงชมนั่งไม่ติดที่ เรากังวลว่าจอยจะทำอะไรบ้าๆแต่แล้วประมาณเที่ยงคืนเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงร้องของผู้หญิงที่ดังมาจากท้ายบ้าน ผมกับลุงชมสะดุ้งสุดตัวรีบคว้าไฟฉายกับท่อนไม้วิ่งตรงไปยังที่ดินรกร้างทันที เราวิ่งฝ่าความมืดไปจนถึงบริเวณใกล้ต้นโพใหญ่ แล้วก็เห็นร่างของจอยนอนฟุบอยู่กับพื้น จอยเป็นอะไร ผมรีบวิ่งเข้าไปประคองร่างเธอขึ้นมา จอยตัวสั่นหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว เธอชี้มือสั่นๆไปทางกระท่อมของยายเพนพูดจาติดติดขัดขัด
ยายเพน แกเป็น
ผมส่องไฟฉายไปทางกระท่อมแต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่แล้วสายตาผมก็เหลือไปเห็นรอยน้ำลายเหนียวๆใสๆเปื้อนอยู่ที่แก้มข้างหนึ่งของจอย มิกี้มันเกิดอะไรขึ้น ลุงชมถาม
หนูแอบดูอยู่หลังพุ่มไม้ แล้วยายเพนแกก็เปิดประตูออกมา แกคลานสี่ขาออกมา แล้วแกก็หันมา มองหนู หนูตกใจเลยร้องแล้วล้มลง จากนั้นแกก็พุ่งเข้ามาหา แล้ว
จอยพูดต่อไม่ไหวเธอเอาแต่ร้องไห้ตัวโยน ผมมองไปที่รอยน้ำลายบนแก้มเธอ ความรู้สึกสังหรณ์ใจที่เลวร้ายก็พุ่งเข้ามาในหัว เราพยุงร่างที่อ่อนปวกเปียกของจอยกลับมาที่บ้านย่า ผมรีบเอาน้ำมาล้างคราบน้ำลายเหนียวๆนั้นออกจากแก้มเธอ แต่สัมผัสของมันยังคงติดอยู่ในความรู้สึก มันทั้งเย็นและลื่นอย่างน่าขยะแขยง ลุงสมพงษ์กับป้านวลพ่อแม่ของจอยรีบวิ่งมาดูอาการลูกสาวด้วยความตกใจ แต่เราไม่กล้าเล่าความจริงทั้งหมด ได้แต่บอกไปว่าจอยตกใจกลัวสัตว์ป่าจนเป็นลม คืนนั้นจอยมีไข้ขึ้นสูงตัวร้อนเป็นไฟแต่กลับบ่นว่าหนาวตลอดเวลา เธอละเมอพูดจาไม่เป็นภาษาสลับกับเสียงครางเหมือนเจ็บปวดทรมาน หลักฐานชัดขนาดนี้แล้วนะลุง ผมพูดกับลุงชมด้วยความร้อนใจหลังออกมาจากห้องที่จอยนอนพัก น้ำลายนั่น อาการของจอย มันคือเชื้อปอบแน่ๆ เราต้องไปหาพ่อครูอินเดี๋ยวนี้ ลุงชมไม่ได้ตอบทันที แกเดินไปหยิบย่ามเก่าๆของตัวเองออกมาเทของข้างในลงบนเสื่อ มันคือข้าวสารเสกหนึ่งกำมือที่พ่อครูอินเคยมอบให้ไว้ แกกำข้าวสารนั้นไว้ในมือพึมพำคาถาบางอย่างแล้วเดินเข้าไปในห้องของจอย ผมเดินตามเข้าไปด้วยความเป็นห่วง ลุงชมค่อยๆโปรยข้าวสารเสกลงบนตัวเธอ ทันทีที่เมล็ดข้าวสารสัมผัสผิว จอยที่นอนซมอยู่ก็กรีดร้องสุดเสียง เธอดีดตัวลุกขึ้นนั่งดวงตาเบิกโพรงแข็งกร้าว ผิวหนังตรงที่โดนข้าวสารไหม้เป็นรอยเหมือนโดนน้ำกรด ร้อน ร้อนเอามันออกไป เธอร้องด้วยน้ำเสียงที่แปลกประหลาดเอามือปัดป่ายข้าวสารออกจากตัวอย่างบ้าคลั่งแล้วล้มฟุบหมดสติไป ภาพนั้นทำให้พ่อแม่ของจอยถึงกับเข่าอ่อน ส่วนผมกับลุงชมมองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง มันไม่มีข้อสงสัยอะไรอีกต่อไป จอยได้รับเชื้อปอบเข้ามาในตัวเรียบร้อยแล้วจริงๆข้าจะเข้าป่าเดี๋ยวนี้ ข้าจะออกเดินทางตอนฟ้าสาง มันคือทางเดียวที่เหลืออยู่ ลุงชมพูดเสียงเครียด แล้วจอยละลุง ผมถาม ฝากมึงดูแลด้วยอย่าให้คลาดสายตา และอย่าให้กินของสดของคาวเด็ดขาด และที่สำคัญถ้าตกกลางคืนแล้วอาการกำเริบหนักขึ้น มึงต้องขังเธอไว้ในห้องอย่าให้ออกมาได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แววตาของลุงชมจริงจังจนน่ากลัว ผมพยักหน้ารับคำอย่างหนักแน่น ตอนนี้มันคือการต่อสู้เพื่อยื้อชีวิตของจอย ต้องแข่งกับเวลาก่อนที่เชื้อร้ายในตัวเธอจะฟักตัวโดยสมบูรณ์ และเปลี่ยนลูกพี่ลูกน้องของผมให้กลายเป็นปอบตัวต่อไป หลังจากที่ลุงชมหายลับเข้าไปในป่า บรรยากาศในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลุงสมพงษ์กับป้านวลมีสีหน้าเหมือนคนใกล้จะขาดใจ แต่ก็ยังพยายามใจดีสู้เสือคอยดูแลลูกสาวอย่างใกล้ชิด ส่วนย่าผมเอาแต่นั่งสวดมนต์อยู่หน้าหิ้งพระ ตลอดทั้งวันจอยเอาแต่นอนซมอยู่บนเตียง เธอไม่ยอมกินข้าวต้มที่ย่าผมทำมา แต่กลับจ้องมองหาอะไรบางอย่างด้วยสายตาแปลกๆเหมือนคนหิวโหยอย่างรุนแรง ทางด้านของลุงชม ทันทีที่ก้าวพ้นแนวป่าเข้ามา เสียงแมลงที่เคยร้องระงมก็เงียบสนิท อากาศเย็นเยือกลงอย่างผิดปกติ มีเพียงกลิ่นสาบสางและกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาตามลม ลุงชมกำมีดหมอในมือแน่น แกรู้ได้ทันทีว่าที่นี่เปลี่ยนไปแล้ว แกเร่งฝีเท้าลัดเลาะไปตามทางที่คุ้นเคย แต่กลับเจอแต่ภาพที่น่าขนลุก ซากเก้งกวางที่ถูกฉีกถึงเครื่องในหายไปหมด ถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาดตามทางเดินเหมือนเป็นการประกาศอาณาเขต แล้วแกก็ต้องหยุดชะงัก เพราะเบื้องหน้ามีร่างของชายคนหนึ่งยืนขวางทางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงจันทร์สลัวสลัวทำให้เห็นว่าเขาคือไอ้ทิดมันชาวบ้านที่เพิ่งหายตัวไปเมื่ออาทิตย์ก่อน ทิดมัน ลุงชมตะโกนเรียก ร่างนั้นมองมาที่ลุงชมด้วยดวงตาโบลึกดำสนิท ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างน่าสยดสยอง มันอ้าปากส่งเสียงร้องแปลกๆเหมือนคนไม่มีลิ้นออกมา จากนั้นก็พุ่งเข้าหาลุงชมอย่างเร็ว ลุงชมเบี่ยงตัวหลบทันอย่างเฉียดฉิว แกไม่คิดสู้แต่รีบวิ่งต่อไปข้างหน้าทันที เสียงฝีเท้าของร่างนั้นยังคงวิ่งไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ ทิดมันกลายเป็นปอบบริวารยายเพ็ญไปแล้ว ลุงชมรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่อุปสรรค แต่มันคือคำเตือนว่าถ้าใครคิดจะล่วงล้ำเข้ามาก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับออกไปอีก ส่วนที่บ้านของจอย พอตะวันเริ่มตกดินจอยก็เริ่มมีอาการมากขึ้น เธอกระสับกระส่ายพูดพึมพำคนเดียวด้วยภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ดวงตาของเธอเริ่มขุ่นมัวแดงก่ำและมีลักษณะท่าทางแปลกๆเธอเริ่มดมกลิ่นไปทั่วเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังหาเหยื่อ ป้าครับเราต้องทำตามที่ลุงชมบอกแล้ว ผมพูดกับป้านวล เราไม่ได้มัดจอยไว้กับเตียง พวกเขารับไม่ได้ที่จะมัดเธอไว้มันทำร้ายจิตใจคนในครอบครัว ก็เลยตัดสินใจขังจอยไว้ในห้องนอนของเธอ ลุงสมพงษ์ใช้เชือกเส้นใหญ่ผูกประตูจากด้านนอก เสียงทุบประตูและเสียงกรีดร้องด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายดังออกมาจากในห้องไม่ขาด มันไม่ใช่เสียงของจอยที่ผมรู้จัก ปล่อยกู กูหิว ปล่อยกู ป้านวลทรุดลงไปนั่งร้องไห้กับพื้น ผมทำได้แค่ประคองแกแล้วข่มความกลัวอยู่หน้าประตูห้อง ในใจได้แต่ภาวนาให้เช้าเร็วๆแล้วจู่ๆเสียงทุบประตูก็เงียบลง ความเงียบที่เข้ามาแทนที่มันน่ากลัวกว่าเสียงอาละวาดเสียอีก ทำไมข้างในเงียบไปเกิดอะไรขึ้น ลุงสมพงษ์กระซิบถาม ผมค่อยๆก้มลงมองลอดช่องใต้ประตู จากนั้นก็ผงาดถอยหลังออกมาทันที สิ่งที่ผมเห็นคือดวงตาคู่หนึ่งจ้องสวนกลับมาเป็นดวงตาสีแดงก่ำจากนั้นประตูห้องก็ถูกกระแทกจากด้านในอย่างรุนแรงจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เชือกที่ผูกไว้ตึงเปลี้ย มันจะพังประตูออกมาแล้ว ผมตะโกนลั่น ผมลุงและป้าเราสามคนรีบเข้าไปยันประตูไว้สุดชีวิต แรงกระแทกจากอีกฝั่งมันมหาศาลเกินกว่าจะเป็นแรงของผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว มันกระแทกซ้ำๆโครมโครมโครม ถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานประตูจะต้องพังแน่ ผมคิดว่าคืนนี้มันอาจยาวนานกว่าที่คิด และเราอาจจะยื้อเวลาไว้ได้ไม่ถึงเช้า ประตูไม้เก่าๆสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระแทกแต่ละครั้งหนักหน่วงเหมือนกับค้อนปอน เราสามคนใช้แรงทั้งหมดที่มียันประตูเอาไว้จนตัวสั่น บานประตูเริ่มง้างออก อีกไม่นานมันคงจะพังแน่ๆในวินาทีที่เราใกล้จะสิ้นหวัง ถอยออกมา เสียงตะโกนที่คุ้นเคยดังขึ้นจากด้านหลัง ผมหันขวับไปก็เห็นลุงชมยืนหอบหายใจอยู่ แกไม่ได้มาคนเดียวแต่มาพร้อมกับชายชราชุดขาวผมยาว ผมกับลุงสมพงษ์รีบถอยออกมาทันที พ่อครูอินก้าวไปหยุดอยู่หน้าประตู ท่านไม่ได้มีท่าทีตกใจแต่กลับยกมือขึ้นมาข้างหนึ่งตบฝ่ามือลงไปบนบานประตู ปึก เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ทำให้เสียงอาละวาดจากข้างในเงียบลงได้ พลังที่กระแทกประตูอย่างบาครังหายไปในพริบตาเหมือนกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นไว้ พ่อครูอินหันมาพูดกับลุงชมด้วยน้ำเสียงเรียบ
เตรียมของซะ ต้องรีบทำพิธีก่อนที่มันจะยึดร่างไป
ลุงชมพยักหน้ารับรีบไปเตรียมของตามสั่ง ไม่นานนักบริเวณโถงกลางบ้านก็ถูกจัดเตรียมเป็นสถานที่ทำพิธี มีการวงสายสิญจน์และวางเครื่องประกอบพิธีต่างๆลุงชมกับลุงสมพงษ์เข้าไปในห้องแล้วหิ้วปีกร่างของจอยที่หมดสติออกมาวางไว้กลางวงสายสิญจน์ พ่อครูอินเริ่มสวดคาถาด้วยภาษาที่ผมฟังไม่เข้าใจ บรรยากาศรอบตัวเย็นยาเยือก ร่างของจอยที่นอนนิ่งอยู่เริ่มบิดเกร็งกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่แหลมมาก
กูจะฆ่าพวกมึง
พ่อครูอินยังคงสวดต่อไปไม่หยุด มือของท่านหยิบมีดเก่าๆขึ้นมาจิ้มลงไปที่กลางหน้าผากของจอย อยู่ๆก็มีควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากร่างของเธอ พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนที่เจ็บปวดทรมาน ร่างของเธอกระตุกอย่างรุนแรงแล้วแน่นิ่งไป ควันดำนั้นรวมตัวกันเป็นเงารางๆคล้ายผู้หญิงผมยาวอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสลายหายไป พิธีจบลงแล้วจอยรอดแล้ว แต่พ่อครูอินกลับทรุดลงไปนั่งกับพื้น ท่านไอออกมาเป็นเลือด พ่อครู ข้าไม่เป็นไร แต่ข้าทำได้แค่ขับไล่เชื้อของมันออกจากร่างของเด็กคนนี้เท่านั้น หมายความว่ายังไงครับพ่อครู ยายเพนยังไม่เป็นอะไรเหรอครับ ผมถาม สิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ มันไม่ใช่ปอบธรรมดา แต่มันคือวิญญาณปอบที่อยู่กับดินผืนนั้นมานาน พลังของมันแก่กล้าเกินกว่าที่ข้าจะทำลายได้ ความสิ้นหวังเข้าก่อกุมหัวใจผม ถ้าแม้แต่พ่อครูอินยังทำอะไรวิญญาณร้ายในร่างของยายเพ็ญไม่ได้ แล้วเราจะเหลือความหวังอะไรอีก พ่อครูอินมองลึกเข้ามาในตาผม แต่หนี้กรรมที่ถูกสร้างก็ต้องถูกสาสางด้วยคนในตระกูลเดียวกัน ท่านพูดเป็นปริศนา ขำ ตอนที่สิงหาสิงร่างเจ้า มันไม่ได้ทิ้งไว้แค่ความทรงจำที่เลวร้าย แต่มันทิ้งของของปู่เจ้าเอาไว้ด้วย ผมยืนนิ่งไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านพูด เจ้าคือทายาทด้วยสายเลือดเพียงคนเดียวของพ่อปู่คำสิง คนเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ ตอนนั้นพ่อปู่คำสิงของเจ้าได้สะกดวิญญาณสิงหากับแก้วตาไว้ที่ศาลเพียงตา เพราะวิญญาณของสิงหาตอนนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรง ไม่สามารถปราบหรือส่งไปสู่สุคติได้ พ่อปู่คำสิงจึงนำได้เพียงผนึกวิญญาณนั้นเอาไว้ แล้วอาคมที่ใช้ผนึกส่วนหนึ่งก็ได้ถูกฝังเข้าไปในวิญญาณของสิงหาด้วย เมื่อมันได้กลับเข้าไปอยู่ในร่างของทายาทสายตรงก็เหมือนกับการต่อวงจรไฟฟ้า กลายเป็นประกายไฟที่รอวันถูกปลุกให้ตื่นขึ้น แต่สภาพร่างกายและจิตใจของเจ้าในตอนนั้นบอบช้ำอย่างหนักจากการถูกสิง การจะปลุกพลังในตัวเจ้าในสภาพนั้นอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ถึงปอบตัวนี้จะไม่มีความแค้นอะไรโดยตรงกับพ่อปู่คำสิง แต่เขาก็เป็นคนผนึกวิญญาณมันเอาไว้
พอพูดจบท่านก็ลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก ท่านเดินมาหยุดตรงหน้าผม วางฝ่ามือที่เหี่ยวย่นลงบนหน้าผากผมแล้วเริ่มสวดคาถา ผมรู้สึกถึงพลังงานอุ่นๆที่ไหลเวียนจากหน้าผากไปทั่วทั้งร่าง ความทรงจำและภาพวิชาอาคมต่างๆของพ่อปู่คำสิงผู้เป็นปู่แท้ๆหลั่งไหลเข้ามาในหัว ผมเห็นภาพของท่านตอนที่กำลังทำพิธี เห็นยันต์เห็นคาถา ทุกอย่างชัดเจนเหมือนกับเป็นของตัวเองมาตั้งแต่เกิด
ไปซะ ไปสะสางหนี้ที่ปู่เจ้าได้สร้างไว้
ผมพยักหน้ารับ อยู่ๆความกล้ามันก็มาจากไหนไม่รู้ แล้วในมือผมก็ปรากฏมีดหมอของพ่อครูอินที่ท่านส่งให้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ความกลัวทั้งหมดหายไปเหลือเพียงความตั้งใจแน่วแน่ ผมเดินออกจากบ้านมุ่งตรงไปยังกระท่อมของยายเพ็ญที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เรื่องราวหลังจากคืนนั้นถูกเล่าขานต่อกันไปต่างๆนานา ชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นแสงสว่างวาบและได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากกระท่อมของยายเพ็ญ บางคนบอกว่าคืนที่ไฟไหม้นั้นเขาเห็นดวงไฟสีเขียวๆแดงๆลอยข้ามยอดไม้หายลับเข้าไปในความมืดทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในกระท่อมแม้แต่ตัวผมเอง รู้เพียงแต่ว่าในเช้าวันรุ่งขึ้น กระท่อมของยายเพ็ญถูกไฟไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่าน และไม่มีใครพบเห็นยายเพ็ญอีกเลย บริวารของยายเพ็ญในป่าก็หายไปด้วย ส่วนผมกลับออกมาจากที่นั่นในสภาพสะบักสะบอมแต่ก็ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ เรื่องราวอาถรรพ์ทั้งหมดในหมู่บ้านน่าจะจบลงแล้วมั้ง แต่สำหรับผมมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต้องแบกรับมรดกและหนี้กรรม ของบรรพบุรุษติดตัวไปตลอดกาล หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง